อันนี้เป็นชุดรีวิว 4x4 นะคะ ชุดนี้แรงมากเลยนะคะโหดมากแล้วก็ราคานี้นะคะ คุ้มสุดๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ได้ไปนะคะ ได้ครบๆยกชุดนี้เลยนะคะ
สวัสดีนะครับ FC พจน์คนยโสนะครับขอบพระคุณลูกค้านะครับที่ สั่งสินค้ามาอย่างหนาแน่นเลยนะครับประกอบไม่ทันเลยนะครับชุดนี้นะครับ 4x4 นะครับ 38,900 นะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับราคานี้นะครับ 4x4 power amp Class H นะครับ AB 1 ตัว Class H 1 ตัวนะครับปีนะครับแถมมี mix ให้ด้วยนะครับพร้อม rack นะครับ mix จิ๋วนะครับรับการความแรงนะครับ sub NPE นะครับกลาง GIP แหลม NANOVA นะครับ โคตรแรงนะครับชุดนี้นะครับเปิดไม่เยอะนะครับ อันนี้ผมเปิดไม่เยอะมากนะครับไม่ถึงครึ่งนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานนะครับเพจหลุมหลบฝนนะครับเพจเหล็กทั้งหมดนะครับ ลูกค้าสนใจก็สั่งได้นะครับช่วงนี้ต้องมัดจำเท่านั้นนะครับไม่มีของหน้าร้านนะครับ ตอนนี้ไม่พอแบ่งเลยนะครับต้องจองเท่านั้นนะครับ
ตัวนี้เป็นรีวิวชุด 4x4 นะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ แรงแรงโหดๆนะคะสำหรับลูกค้าเน้นแรงๆนะคะ
รับประกันความแรงนะครับสะใจแน่นอนนะครับการันตีความแรงให้เลยนะครับเหลือๆนะครับ 4x4 นะครับ power อย่างแรงเลยนะครับ 1,200 วัตต์นะครับตัวนี้ครับ H 1,200 วัตต์นะครับ ตัวนี้4 channel AB นะครับตัวนี้ก็900 วัตต์นะครับ 1,000 วัตต์นั่นนะครับ 1,200 ที่4โอห์มนะครับตอนนี้เราใช้8โอห์มนะครับ
ตัวปีนะคะ แล้วก็ปีบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ตัว mix นะคะ
มี mix ให้ด้วยนะครับ mix คาราโอเกะนะครับ
ตัวชุดนี้จะเป็นแถม mix นะ
ครับพร้อม rack นะครับตามสภาพนี้เลยนะครับ
แล้วเรื่องอุปกรณ์สายล่ะคะ
3
มีให้ครบหมดไหม
อุปกรณ์สายมีให้ครบนะครับพร้อมเปิดพร้อมฟังเลยนะครับ
แล้วราคานี้ก็คือพร้อมจัดส่ง
ใช่พร้อมจัดส่งฟรีทั่วไทย 38,900 นะครับ สายลำโพงให้10 เมตรนะครับ ก็โทรสอบถามได้นะครับ add ไลน์ได้นะครับ หรือจะโทรมานะครับ 0969500941 ต้องจองเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ตู้ไม่พอแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับในร้านนะครับ วันนี้ไม่มีของนะครับ ส่งหมดเลยนะครับ
ออกใจโซโซมาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที บ่เห็นดอกบ่เป็นหยัง อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ
อันนี้ลูกค้านะครับทักไลน์มานะครับ แล้วก็ไปส่งถึงที่นะครับ ลูกค้าจะเอาไปใช้ที่ต่างจังหวัดนะครับ แถวอีสานนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่งนะครับบ่าย4 โมงนะครับ วันนี้4 โมงเย็นนะครับ เราไปส่งลูกค้าพระราม7นะครับ ลูกค้าโอนเงินเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งนะครับ ตอนนี้รถกำลังไปส่งที่ขนส่งอยู่นะครับ ลูกค้า add ไลน์มาได้นะครับ หรือโทรสอบถามนะต้องเร่งหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับ
เบอร์ช่างวินิตนะคะ เป็นเบอร์ไหนคะ
0969500941 นะครับ ต้องโทรเท่านั้นนะครับ add ไลน์นะครับไม่
add ไลน์หรือโทรก็ได้นะคะลูกค้า
ครับงั้นไม่ได้สินค้านะครับ ตอนนี้คือหน้าร้านไม่มีเลยนะครับ ต้องจองเท่านั้นนะครับ เราประกอบตามออเดอร์เท่านั้นนะครับ ตอนนี้นะครับ ไม่ทันจริงๆ
ปกติจะมีหน้าร้านเป็น10ชุดนะคะสำหรับ2วันนี้ก็คือจัดส่งไปเยอะมากนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้ามากนะคะ ที่ให้ความสนใจนะคะ แล้วก็อุดหนุนร้านวินิตเสมอมานะคะ ก็เซตนี้นะคะ ก็เป็นเซตคุ้มๆแบบโคตรแรงเลยนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าบางท่านนะคะ เสียเป็นแสนยังไม่แรงขนาดนี้จะพูดไปก็ถือว่าคุยยังไงก็มาชมกันดีกว่านะคะ แล้วก็ติดต่อได้นะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ขอบคุณ FC พี่พจน์คนยโส FC วินิตออโต้ซาวนะคะ ติดต่อได้เลยที่เบอร์ตามนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังแล้วก็รีวิวรายละเอียด
โอ้แม่ดอกลั่นทมรู้ไหมตาคมเม็ดหนึ่งกลมกลมเคยจับอมจับเล่น จับเช้า จับเย็นพี่เคยจับเล่นพี่เคยจับอม นมเอ้ยนมเคยอมเคยเล่นนมเอ้ย นมเคยอมเคยเล่นตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแม่บอกแม่นั่นหนอเพิ่นนั่นฟูมฟักแม่นั่นควักนมออกให้อมแม่นั่นจมนมออกมาป้อนย่ำลูกอ่อนแม่หูลูกหิวเป็นตะคิวย่ำนมแม่หาวเต้าเอาเต้าทั้งดูดทั้งดึงเต้าเอาเต้าทั้งดูดทั้งดึงเอ็นข้อพึ่งจองดึงนมเต่าอมย่ำเต่าย่ำบายย่ำแรงแม่บ่แพงให้เต้าให้คันบางแขวยันแม่ห้องเสียงหลงยังบ่ปงแม่ยังให้ดูดปูดจะปูดจะปูดจะปูดปูดจะปูดจะปูดจะปูดทั้งปากดูดมือเล่นหัวนมบางก็อมนอนเล่นเสือเสือ นม เป็นสิ่งบำรุง